ก็สวัสดีนะครับทุกคนนะครับวันนี้พี่หมอโต้นะครับทันตแพทย์เอกรัตน์นาครัตน์นะครับจาก Dentalme Clinic นะครับคลินิกทันตกรรมประจำจังหวัดเชียงใหม่นะครับให้บริการทุกๆการรักษานะครับโดยเฉพาะทันตกรรมด้านความงามนะครับจัดฟันจัดฟันทุกรูปแบบเลยจัดฟันแบบใสนะครับ Invisalign Diamond นะครับจัดฟันแบบเหล็กทั่วไปแบบยาสีสีนะครับเซรามิกวีเนียร์ composite veneer นะครับอันนี้ก็คือให้บริการทั้ง สาม สาขาเหมือนเดิมนะครับพระสิงห์ดารามชนะครับก็สามารถติดต่อของเราได้ทางทุก channel เหมือนเดิมนะครับทุกโซเชียลมีเดียนะครับวันนี้ก็จะเป็นหัวข้อเราคือวิเคราะห์รูปหน้าของเราง่ายๆก่อนไปจัดฟันก็คือว่ามันก็จะมีวิธีให้เราสามารถประเมินตัวเองเช็คตัวเองได้ง่ายๆนะครับวันนี้ก็จะมีมาสอน trick นะครับการวิเคราะห์ใบหน้าของตัวเองนะครับก่อนที่เราจะไปปรึกษาหมอจัดฟันวิธีการนี้ก็สามารถเอาไว้ดูวิเคราะห์ตัวเองเบื้องต้นสำหรับคนที่จะไปทำศัลยกรรมใบหน้าด้วยนะอ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับคือเราจะต้องรู้จักสัดส่วนใบหน้าก่อนนะครับบางทีเคยได้ยินเนาะเรื่องสัดส่วนทองคำนะครับที่เขาเรียกกันสัดส่วนทองคำมันก็คือ facial proportion นะครับก็คือ มันคือสัดส่วนของใบหน้านั่นแหละจริงๆมันดูกันหลายมิติมาให้ดูเลยวันนี้สอนง่ายๆก็คือดูสองแนวนะครับเราก็เอาตัวเรามาเนี่ยแหละถ่ายเซลฟี่ก็ได้นะครับรูปแรกที่เราจะต้องใช้เลยนะอย่างแรกที่เราต้องใช้คือถ่ายรูปหน้าตรงแบบนี้เลยครับชัดๆนะครับเบื้องต้นนะครับหน้าตรงเนี่ยเราจะแบ่งสัดส่วนของใบหน้าเนี่ยออกเป็นสามส่วนนะครับทั้งสามส่วนเนี่ยดูง่ายๆเลยมันต้องมีอัตราส่วนเท่าๆกันครับหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งนะครับเราจะวัดเขาเรียกว่าเป็นส่วนของ upper face middle face แล้วก็ lower face นะครับก็คือใบหน้าส่วนบนใบหน้าส่วนกลางใบหน้าส่วนล่างมันต้องเท่ากันทั้งหมดทั้งสามส่วนเอ๊ะแล้วบนมันจะวัดจากตรงไหนเขาจะวัดจากขอบไดผมนะครับหรือตีนผมนั่นแหละจนถึงหัวคิ้วนะครับ ส่วน middle face เนี่ยเราจะวัดจากหัวคิ้วเมื่อกี้เนาะจนถึงปลายจมูกนะครับส่วน lower face เนี่ยเราจะวัดจากปลายจมูกจนถึงปลายคางนะครับดูแค่นี้เลยง่ายๆนะเซฟรูปไว้เลยก็ได้นะครับสามส่วนนี้จะต้องเท่ากันนะครับถ้าเกิดว่าเรามีสามส่วนนี้เท่ากัน ก็จัดได้ว่าเราเป็นคนที่มีใบหน้าสมส่วนนะคราวนี้เรามาดูทีละส่วนเนาะ upper face ตั้งแต่ขอบไรผมจนถึงหัวคิ้วเนี่ยนะครับถ้าเกิดเนี่ยมันมีความแคบมากเกินไปนะมันก็จะทำให้หน้าเราดูสั้นครับก็ง่ายๆเลยคือแบบว่าโหแบบผมจากตีนผมมาเสร็จปุ๊บเจอคิ้วอะไรเงี้ยคือแบบมีสัดส่วนดูยาวมากขึ้นแต่ถ้ายาวเกินไปเทียบจากสองส่วนที่เหลือนะครับถ้าเกิดว่ามันดูยาวเกินไปก็เป็นไปได้คือตีนผมมันขึ้นไปเยอะแปลว่าอะไรหัวเถิกถ้าแบบนั้นอะวิธีการแก้ก็คืออาไปปลูกผมนะครับให้ไรผมอะมันยาวลงมานะครับให้มันเสมอกับสัดส่วนอีกสองส่วนด้านล่างอ่ะอันนี้ก็คือวิธีการแก้นะครับอันนี้ก็แปลว่าอะไรถ้าเราเช็คแล้วส่วนนี้มันมันสั้นโอ้อันนี้คืออันนี้แก้ยากแล้วอาจจะต้องเอ่อปรึกษาหมอ plastic surgery แล้วนะครับอาจต้องศัลยกรรมแต่ถ้าเกิดว่ามันยาวมากกว่าส่วนอื่นแปลว่าอะไรหัวเถิกเกินไปนี่ก็ไปปลูกผมครับนี่วิธีการแก้นะครับอ่ะอันนี้คือใบหน้าส่วนบนหรือ upper face คราวนี้มาดู middle face middle face นะครับเราจะวัดจากหัวคิ้วจนถึงปลายจมูกนะอ่าส่วนเนี้ยผู้หญิงหลายๆคนให้ความสำคัญมันก็คืออะไรเวลาเราจะไปศัลยกรรมจมูกเขาก็จะดูส่วนนี้ด้วยเป็นส่วนประกอบจริงๆเขาดูหลายๆส่วนนะส่วนนี้ก็บอกได้คร่าวๆเหมือนกันถ้าเกิดว่า เออความยาวของจมูกมันเหมาะสมเนี่ยนะครับความยาวเนี้ยมันมันมันดูดีมันแบบใบหน้ามันก็จะดูหวานดูละมุนนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันวัดแล้วเนี่ยจมูกมันสั้นเกินไป ส่วนสัดส่วนเนี้ยมันสั้นเกินไปมันก็แปลว่าอะไรจมูกสั้นมันเชิดเงี้ยมันเห็นรูจมูกง่ายเห็นไหมจมูกมันก็เชิดเชิดถ้าเห็นรูจมูกแบบแบบนั้นอะเชิดเชิดอย่างนั้นอะแบบนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าจมูกมันสั้นไปไม่สวยก็แบบต้องทำให้ความยาวของจมูกมันลงมานะครับ อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าปรากฏว่าเราวัดแล้วเนี่ยมันยาวเกินไปเหมือนกันก็แปลว่าอะไรจมูกมันห้อยมันยาวเกินไปมันเหมือนแบบจมูกคล้ายๆจมูกแม่มดเงี้ยเนาะจะทำให้หน้าเราดูแก่นะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับส่วนสุดท้ายนะ lower face lower face เนี่ยจะเป็นส่วนที่หมอฟันทำงานด้วยเยอะมากก็คือตั้งแต่ ปลายจมูกมาจนถึงปลายคางนะครับ ถ้าเกิดว่า ตรงเนี้ยมันดูแคบไปหรือมันสั้นกว่าส่วนอื่นเนี่ยก็มันจะทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยคางมันสั้นนะครับดูกลมๆดูไม่มีมิติเขาเรียกว่าแบบคางมันช็อตอย่างเงี้ยก็คือแบบหน้าสั้นพวกนี้เวลาแก้ก็คืออะไรเสริมซิลิโคนหรือฉีดฟิลเลอร์ที่คางเติมคางให้มันดูยาวขึ้นอ่ะอันนี้แก้ง่ายนะแต่ก็ต้องเป็นหมอ plastic surgery นะหมอศัลยกรรมนะครับไม่ใช่หมอฟันนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคางเนี่ยมันดูวัดแล้วมันโอ้โหมันดูยาวเกินนะอันนี้คือใบหน้ามันจะดูแหลมเหมือนกันมันก็จะดูคล้ายๆแม่มดอ่ะก็คือหน้ามันยาวเกินไปมันก็ไม่สวยแต่ไอ้ยาวเกินไปเนี่ยแก้ยากแล้วนะครับเพราะว่า พี่หมอไม่รู้วิธีการแก้นะเพราะว่าเป็นส่วนของหมอศัลยกรรมเนาะเขาไม่รู้ว่าต้องไปตรงไปตัดอะไรหรือเปล่าหรือแบบบางทีมันแก้มหรือมันไปตัดไม่ได้เขาก็ไปเสริมความยาวในสัดส่วนข้างบนสองส่วนแรกให้มันยาวเท่าๆกันเนี่ยอ่ะโอเคก็เป็นวิธีการแก้อีกวิธีหนึ่งนะเช่นแบบทำจมูกอะไรอย่างเงี้ยหรือไปทำหน้าผากอะไรเงี้ยครับให้มันดูแบบว่าเหมาะสมกันเงี้ยนะครับนี่คือจบแล้วนะครับอันนี้คือ การวิเคราะห์เบื้องต้นโดยการใช้รูปหน้าตรงนะจำง่ายๆเลยมีสัดส่วนหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ upper face middle face lower face นะครับอันนี้ดูง่ายมากเซฟรูปนี้เอาไว้ใช้เลยนะครับอ่ะโอเคก็จะมีอีกด้านหนึ่งให้ดูนะครับอ่าถ้าเราวิเคราะห์ด้านหน้าตรงเสร็จแล้ว อันนี้แหละที่เกี่ยวกับหมอฟันโดยเฉพาะเลยนะครับรูปด้านข้างครับ อ่าเราให้เพื่อนเราเราเราหันข้างแล้วให้เพื่อนเราถ่ายรูปให้นะครับนะเวลาเขาดูความสวยงามเนี่ยของด้านข้างนะครับเส้นสีสีเขียวๆที่เราลากขึ้นมาเนี่ยเขาเรียกว่า aesthetic line นะครับเราจะลากจากปลายจมูกนะครับส่วนที่อยู่ปลายสุดของจมูกด้านหน้าที่สุดกับด้านหน้าที่สุดของคางนะครับลากมาจากจมูกมาที่ปลายคางให้มันตรงเป็นเส้นสีเขียวแบบนี้นะครับลากมาตรงๆเลยสบายๆเลยนะครับ เราจะต้องดูสัดส่วนจมูกกับคางเนี่ยถ้ามันอยู่ในแนวนี้นะหมอฟันจะดูที่ริมฝีปากครับถ้าเกิดว่าอย่างรูปนางแบบที่เราขึ้นมาเนี่ยริมฝีปากเราอะถ้ามันไม่เกินเส้นสีเขียวหรือไม่เกินเส้น aesthetic line นะครับบวกลบ อยู่ในช่วงประมาณถอยหลังไปสัก ประมาณหนึ่งหรือสองมิลลิเมตรนะครับถ้าริมฝีปากเราเนี่ยอยู่ถอยหลังเข้ามาหลังเส้นสีเขียวเนี่ยก็คือแปลว่าเรามี ปากรูปปากที่ปกตินะครับหรือรูปปากที่เอาจริงเรียกว่าสวยเลยล่ะเขาเรียกว่ามีความสวยงามแต่ถ้าเกิดเราวัดแล้วปากเราเนี่ยมันไปเกยอยู่บนเส้นสีเขียวหรือล้นอูมไปอยู่บนเส้นสีเขียวเกินมากกว่าสองมิลลิเมตรขึ้นไปเนี่ยแปลว่าจัดว่าเราเป็นคนฟันเหยินแล้วหรือปากริมฝีปากมีลักษณะที่อูมหรือริมฝีปากใหญ่ นะครับอันนั้นน่ะการแก้มีสองแบบหนึ่งถ้ามันไม่ได้เป็นที่ฟันเหยินนะมันก็เป็นที่ริมฝีปากก็แปลว่าพวกนี้เขาก็ไปตัดปากตัดริมฝีปากเย็บริมฝีปากให้เล็กลงนะครับแต่ว่าถ้าเอ็กซเรย์มาแล้วหมอฟันดูแล้วเอ้ยมันเกิดจากฟันที่มันเหยินมันยื่นแล้วมันไปดันให้ริมฝีปากอ่ะมันบานออกไปจนเลยเส้น aesthetic line แบบนี้แหละไข้เคสเนี้ยเป็นเคสที่การถอนฟันร่วมด้วย เพื่อแก้ริมฝีปากที่มันอูมให้มันเข้ามานะครับแก้ยังไงเวลาหมอฟันทำก็คือพวกนี้ต้องมีการถอนฟันร่วมด้วยครับนะอย่างน้อยก็คือสองซี่หรือสี่ซี่แล้วแต่เคสนะครับเพื่อที่เวลาเราถอนฟันใช่ไหมเกิดช่องว่างใช่ไหมหมอเขาก็จะดึงฟันหน้าที่มันยื่นนะให้ถอยหลังเข้าไปด้านในพอฟันที่มันเหยินถอยหลังเข้าไปด้านในเสร็จริมฝีปากของเราที่มันเคยบานไปด้านหน้านะครับมันก็จะม้วนตัวเข้ามาบางลงแล้วก็ฟันที่เคยเหยินไปด้านหน้าเนี่ยมันก็จะถอยหลังเข้าไปคราวนี้ฟันเราที่มันเคยเกยหรือเลยเส้น aesthetic line สีเขียวเนี่ยมันก็จะถอยหลังกลับมา สวยเหมือนนางแบบคนนี้นะครับนะก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับที่เอาไว้ฝึกดูกันนะครับ อพอเรารู้แล้วว่าเราเออเราวิเคราะห์ใบหน้าเราได้แล้วแล้วเราก็เอาโอเคไปหาหมอนะครับถ้าเกิดว่าบอกเลยเคสที่บอกว่าจัดฟันปรับรูปหน้าจัดฟันแล้วดูหน้าเด็กลงนะครับจะทำยังไงส่วนใหญ่เลยนะถ้าไม่มีการถอนฟันนะไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงครับรูปหน้าไม่ค่อยเปลี่ยนนะครับแต่เราจะใช้ในกรณีที่คนไข้มีสัดส่วนใบหน้าดีอยู่แล้วริมฝีปากดีอยู่แล้วไม่ไม่เกยไม่เลยเส้น aesthetic line นะครับพวกนี้ถ้าเกิดว่าริมฝีปากดีอยู่แล้วแล้วหมอดันไปถอนฟันแล้วเกิดอะไรขึ้นกลายเป็นว่าฟันเราอ่ะจะโดนดึงฟันเข้าไปมากกว่าปกติคราวนี้แหละแทนที่จะสวยนะกลายเป็นว่าหน้าเราจะดูงุ้มครับงุ้มก็คือยังไงนึกหน้าเหมือนมะม่วงอ่ะนึกออกไหมมันเป็นกล้วยอย่างเงี้ยคือจมูกแหลมๆคางแหลมๆแล้วปากหดๆเข้าไปข้างในเนี้ยเหมือนแม่มดเงี้ยครับพวกนี้ก็คือใบหน้าก็จะดูแบบมีอายุมากขึ้นนะครับคือถ้าไม่จำเป็นจริงๆเนี่ยเราก็จะไม่ทำการถอนฟันในเคสพวกนั้นนะครับ ไอ้พวกนี้คือค่าพวกนี้บางที ใช้กับคนเอเชียนะแต่ถ้าเป็นฝรั่งเนี่ยส่วนใหญ่ก็ ดูได้อ้างอิงได้นิดหน่อยส่วนอย่างที่บอกก็คือ เคสที่จะปรับรูปหน้าได้เนี่ยถ้าเราวัดจากที่พี่หมอบอกถ้าเกิดว่าริมฝีปากเราชนแปลว่าเฮ้ยมีแนวโน้มว่าถ้าเราอยากปรับรูปหน้าเคสนี้เราอาจจะต้องปรึกษาหมอว่าเอ้ยหนูจำเป็นจะต้องถอนฟันไหมหมอเขาก็จะวัดอีกทีนึงนะครับถ้ามีการถอนฟันร่วมด้วยก็บอกได้เลยว่าเออส่วนใหญ่รูปหน้าเราก็จะเปลี่ยนแปลงปรับปรุงไปในทางที่ดีขึ้นเพราะมีการถอนและก็มีการดึงตำแหน่งฟันหน้าให้เข้ามานะครับ จมูกจะดูชัดเจนขึ้นคางจะดูเด่นขึ้นนะครับแล้วก็ริมฝีปากก็จะดูบางแล้วก็ดูเล็กลงรูปหน้าดูสวยขึ้นนะครับเดี๋ยวมีตัวอย่างเช่นรูปดารามาให้ดูนะ มีรูปตัวอย่างมาให้ดูเดี๋ยวขออนุญาตน้องใบเฟิร์นนะครับเอายกตัวอย่างมาให้ดูเพราะว่าเป็นคนที่มีรูปหน้ามีสัดส่วนใบหน้าที่สวยงามตาม สัดส่วนใบหน้าที่เราวิเคราะห์กันนะครับเนี่ยเราสังเกตดูรูปหน้าตรงนะครับขวาสุดเนี่ยนะตีนผมนะมาที่คิ้วคิ้วมาที่จมูกจมูกมาที่คางเนี่ยสัดส่วนมันแบบ วัดจริงๆคือแทบจะหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะครับก็คือถ้าดูแล้วเนี่ยมันใกล้เคียงกันเงี้ยครับสวยแน่นอนนะครับ ส่วนด้านข้างจริงๆรูปนี้ด้านข้างอาจจะหันดูแล้วไม่เยอะแต่ว่าถ้าด้านริมฝีปากของน้องใบเฟิร์นเนี่ยไม่เกิน เส้น aesthetic line แน่นอนนะครับก็จะบอกได้ว่าคนไข้มีรูปหน้าด้านตรงและด้านข้างที่สวยงามนี่ก็เป็นตัวอย่างให้ดูอย่างน้องใบเฟิร์นเนี่ยเขาก็เคยจัดฟันนะมีช่วงหนึ่งเคยจัดฟันไม่แน่ใจว่าเคยจัดฟันเหล็กหรือเปล่าแต่ว่าตอนการจัดฟันแบบใสแบบ Invisalign ร่วมด้วยนะครับแต่ว่ามีหลายๆคนเหมือนกันแบบว่าโหต้องทำความเข้าใจก่อนส่วนของหมอฟันเนี่ยที่เราแก้และปรับปรุงรูปหน้าได้ก็คืออย่างที่บอกถ้ามีการถอนฟันร่วมด้วยรูปหน้าจะดีขึ้นนะครับริมฝีปากสวยขึ้นจมูกดูเด่นขึ้นคางดูเด่นขึ้นแต่เวลายิ้มแล้วบอกว่าจัดฟันเสร็จแล้วอยากให้ยิ้มมาเหมือนดาราโป๊ะเป๊ะเลยอย่างเงี้ยบอกได้เลยว่า บางเคสเนี่ยขึ้นกับลักษณะรูปร่างของฟันเราด้วยนะครับถ้าเกิดว่ารูปร่างฟันและสัดส่วนฟันที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยมันโอเคดีอยู่แล้วนะครับจัดฟันเสร็จก็คือสวยจบแค่ฟอกสีฟันยิ้มมาขาวๆฟันสวยเลยแต่บางคนเนี่ยคือรูปหน้าดีขึ้นแล้วแต่ยิ้มทำไมรู้สึกว่ามันยังไม่สวยหนึ่งสีฟันอาจจะไม่ขาวเนาะสองสัดส่วนฟันอาจจะไม่ได้ก็คือแปะฟันขาวนั่นแหละนะครับเขาก็จะสมมุติใครที่รูปร่างฟันไม่ดีนะครับก็ต้องจบด้วย composite veneer นะครับเพราะฉะนั้นการจัดฟันช่วยได้ไหมช่วยได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับเกือบสวยแล้วอีกนิดเดียวถ้าเกิดอยากยิ้มสวยเหมือนดาราเป๊ะๆเลยนะครับเอาเป็น reference นะครับขออนุญาตน้องอิงฟ้าด้านข้างกับด้านหน้าตรงเนี่ยคือชัวร์ชัวร์เป๊ะๆแน่นอนสัดส่วนหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งแน่นอนด้านหน้าตรงนะครับส่วนด้านข้างเนี่ยคือ aesthetic line สวยอยู่แล้วชัวร์ แต่อย่างเคสเนี้ยริมฝีปากอาจจะดูแบบอิ่มๆเนี่ยอันเนี้ยน่าจะต้องมีการฉีดฟิลเลอร์ยิ้มแล้วเหมือนแบบนางเอกในเทพนิยายอ่ะอันนี้ก็คือเป็นฟันแบบที่ทำเซรามิกวีเนียนะครับก็ขอบคุณภาพของน้องอิงฟ้าและภาพของน้องใบเฟิร์นนะครับขออนุญาตเอานำมาใช้เพื่อให้เป็นความรู้กับคนไข้นะครับที่ดูอยู่นะครับ นะโอเคก็สำหรับหัวข้อวันนี้นะครับสั้นๆนะครับเดี๋ยวพี่หมอสรุปให้นะ ถ่ายรูปหน้าตรงแล้ววัดสามสัดส่วน upper face middle face แล้วก็ lower face นะครับถ้าสามส่วนเท่ากันก็คือเรามีใบหน้าที่ใกล้เคียงดาราแล้วนะครับค่อนข้างดีไม่ต้องแก้ถ้าเกิดแก้ก็แก้ตามสัดส่วนที่พี่หมอบอกอ่ะถ้าส่วนบนก็จะเป็นปัญหาเกี่ยวกับส่วนใหญ่จะเป็นหน้าผากส่วนกลางก็จะเป็นจมูกส่วนล่างก็จะเป็นคางนะครับส่วนหันด้านข้างเนี่ยต้องมาหาหมอฟันเลยมาดูว่าปากเราเหยินปากเราอูมปากเรายื่นหรือเปล่านะครับที่หมอจะต้องคอยดูก็คือ หมอศัลยกรรมกับหมอฟันนี่แหละก็คือส่วนใหญ่ก็คือทำจมูกถ้าจมูกมันแฟบไปก็ทำจมูกคางสั้นไปก็ทำคางปากอูมไปเหยินไปก็ต้องหาหมอฟันเพื่อที่จะถอนฟันและดันฟันเข้านะครับอันนี้ก็เป็นการประเมินวิเคราะห์ใบหน้าตัวเองง่ายๆเบื้องต้นนะครับโอเคก็ขอบคุณมากนะครับวันนี้พี่หมอโต้นะครับก็จะต้องขอลาลงไลฟ์ไปก่อนนะครับเจอกันอีกทีนึงก็ไลฟ์ใน TikTok โซเชียลมีเดียของเราได้เหมือนเดิมทุกทางนะครับ Facebook ไอ จี ไลน์ YouTube TikTok นะครับก็ขอบคุณมากทุกคนนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณและลาทุกคนไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คราวหน้านะครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ